แรกก็ตายแล้วมั้ง ซอมบี้แม่งเยอะเหี้ยๆไม่รู้ทำไม แต่ปืนไฟแม่งเจ๋งจริงอะแบบ พอมีแล้วแบบเออแม่งสนุกว่ะ ผมเรียกมันไอหอกไฟอะคือแบบเห็นว่าเวลาวิ่งอะแล้วยิงค้างอะ มันเหมือนหอกอะ เดินชนซอมบี้ซอมบี้ตายหมู่เลย เนี่ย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 ดูดูดู มันเหมือนหอกอะจริงนะ ไอ้นัดหมด infinity หมดน้ำไส้ละ ซอมบี้เดินมาเรื่อยๆเลยดิเอออยู่สักทีไอ้เกิดทำไม ไป ไม่อยากยุ่งกับพวกมึง นั่น จะผ่านไหมเนี่ยเจ็ดนาทีเนี่ย เดี๋ยวผ่านด่านนี้ผมขอ ตัดคลิปไป part สองแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันอัพลง YouTube ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย รู้สึกว่ายิงไม่ตายแล้วเนี่ย ยิงเบาไปเหรอ อ่า กลับมา part สองผมเผลอกด control ไปแล้วงามไส้แล้ว เอ้าเฮ้ย จะผ่านไม่ได้หกนาทีนะ ด่านเก้าแม่งก็ไม่ใช่ง่ายๆด่านสิบอีกโอ้ ปกติผมมาไม่ถึงด่านแปดด้วยซ้ำเอ้ยปกติตายด่านแปดเออ แต่วันนี้ผ่านได้ไงไม่รู้ มันมาแล้วมันมาแล้ว แปลกเนาะซอมบี้เห็นแต่คนคนไม่เห็นนะคิดดูซอมบี้เห็นคนหายตัวได้ มันน่าจะแบบ เอ ไอ เออไหนๆก็หายตัวแล้วทำไมซอมบี้มันยังเห็นอยู่วะ เออเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินขอถ่ายคลิปก่อน <laughs> โดนเรียกไปกินข้าวแล้ว ก็รอลุ้นกันไปว่าจะผ่านไม่ผ่านถ้าถ้าใครอยากรู้ว่าผ่านหรือเปล่าก็ กอไปเลยง่ายดี แต่ผมว่าผมก็ตายอ่ะดูดิซอมบี้มันเยอะที่ไหน ไม่ได้อัพยิงถี่แล้วลืมอัพโถ่เอ้ย ลืมคิดไปเลยว่าต้องใช้บอก จบตอนนี้คงอัพถี่เยอะๆ โอ้โหแม่งเยอะว่ะ เดินไปเจอเทียบอะ แต่ไม่มีปัญหาเรามี infinity แล้วเย้ ลุยมันห้าทีเองจะผ่านไหมเนี่ย รีบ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  เออได้ Attack up เจ๋ง ยิ่งไปไกลซอมบี้ยิ่งถึกโอ้ยอยากจะบ้าตาย อ่ะคลิปอยู่เดี๋ยวไป จะจบแล้ว โอ้ย infinity infinity เออ โอ้ยด่านสิบแล้ว จะผ่านไหมนะเรา ปกติเล่นมาตายตั้งแต่ด่านเจ็ดแล้วฮะ ไม่อยากจะบอกเลยอาย <laughs> ปืนก็โกงยังจะตายกันเรา ลงฝนลงฝน เอาถือปืนพกไหมวะ เออเผาแม่ง สองนาทีผ่านไหมเนี่ย ปัญหาผมอยู่ที่ผีแดงข้างบนสุดนะ ใครคิดว่าผ่านไม่ผ่านก็น่าส่ง เอส เอ็ม เอส มา อะไรนะ ให้กำลังใจผมด้วย จะตายอยู่แล้ว เฮ้ย อย่าเกิดดิเว้ย ผมหิวข้าวแล้วครับ ผมเลยอยากผ่าน <laughs> เฮ้ย หิวทำไม เออ โอ้โห เกือบแล้ว เกือบวิ่งแล้ว แท็กดาวอีก โอ้ย ข้างบนยังมีอีกไหมวะ ข้างล่างก็ตายแล้ว ข้างบนยังมีอีก โอ้ส่งแรงใจเชียร์ ตอนนี้ใจผมตื่นเต้นมาก ผมไม่เคยเล่น Dead End สองผ่านคนเดียว นอน รอสัก วันระเบิดเล่น มีสามลูก โอ้ยลูกนี้ซื้อมาเยอะๆเดี๋ยว เอ้ย เอ้ย มันมาแล้ว เผาแม่ง ผ่านแล้วครับ อย่างง่ายดายเลย โอ้ ก็จบกันไปกับคลิปนี้นะฮะ ก็ดูแก้ขัดกันไปก่อน ไม่ติดอันดับอะดูดิ โปรแม่งเกลียดว่ะ กดยังไงก็ได้ <laughs> คุณ จะเลือกทำไมเนี่ย เดี๋ยวได้รับไอเทมแล้ว เฮ้ย ไอเทมหาย เฮ้ย มันอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ อ๋อ ก็ขอจบไป กับการเล่น Dead End สอง คนเดียวผ่านนะฮะ สวัสดีครับ